แต่น่ารัก
กินแล้วแปรงฟันไหม
อืม
เหม็นปากเหม็นปลาแดกเลยนะ
อยากกินด้วย อยากกินด้วย
พี่เห็นอ่าน ปีโป้อยู่ตู้เย็นหมดละ หมดแล้วหมดละ
น่าจะยัง
ปีโป้ ขออันหนึ่งนะ สวัสดีคนสวย กินมะม่วงยามแลงน้ำลาย แตก
เอาสีไหนคะ
เอาหมดเลย
ไปเอาน้องมาส่งเดี๋ยวนี้
เอ้ยมันแกะยากแท้
ได้ไหม
ของหัวใจด้วยนะครับ หัวใจรัวๆหัวใจเยอะเพราะว่าวันนี้เรามา มีของแจกของแถมเยอะมาก นี่ก็ได้รับจะได้มาเดี๋ยวเราจะสั่งไปเมื่อวานได้ของเร็วมากขอบคุณครับแต่วันนี้เรามีของแจกของแถมนะวะ
อืม
บอกเลยโคตรหลายเลย กระเป๋านาฬิกาไม่หยัง บีโป้มันแกบ่ได้นี่โปปี้ เปรี้ยวไหมย่าเขาถาม
ไม่เปรี้ยว
ทำไมไม่เปรี้ยว
อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์เฉยๆโชว์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ไม่ให้ดู
โอ้ แซ่บน้ำลายแตก
กินเหรอ
ไม่กินอ้าปากเฉยๆ
แพทย์ทองบอก ไม่รู้
เอา นี่อย่างคือว่าบูฮู
ไม่รู้
ยิกน้ำหยอกและนอ สวัสดีครับเจโปวันนี้เหรอวันนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าเรามีของแถม
อืม
เยอะ กระเป๋า กี่ใบ3 1 2 3กระเป๋า3
นั่นเดี๋ยวสิรวยไปหาซื้อชาแนลบ่อยมาแถมทุกคน
กระเป๋า3แล้วก็ โฟมล้างหน้า
อืม
23แล้วก็แว่นตา นาฬิกา แต่ที่เด็ดก็คือ สิ่งที่เด็ดก็คือตัวที่กระเป๋าที่ทุกคนอยากได้นะ เป็นอะไรนะแคสแปดป่ะ ยี่ห้อ
No
สวยมากบอกเลย ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นครับ
หญิงมาก
แคสเปซค่ะใช่ครับแคสเปซ USA ครับผมถูกต้องนะครับตัวนั้นแหละ ทุกคนมีสิทธิ์ได้ แก้ว
ไปลุ้นเลือกตั้งกันหมด
เรื่อง
พวกหมูก็นั่งบ่นนั่งดูนั่งลุ้นอยู่ทุกคน
คนที่มีสิทธิ์ลุ้นตัวนั้นก็คือ290หมดใช่ไหม หรือว่ามันย้อนตัวที่450
อะไรนะ
แคสแปด
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนใช่ไหม
ตะกร้า290ขึ้นไปได้ทุกคน
confirm แล้วนะว่าได้ทุกคน
เดี๋ยวย้อน100ตะกร้าปุ๊บย้อนได้เลยจับแบบสุ่มได้เลยเดี๋ยวเอาอะไรนะเขาเรียกสลิปเหรอ
เออเซ็นในเบิ้ง
เอาบินมาแบบว่าจับเลยสุ่มเลยจับขึ้นมาได้เลย
เซ็นในเบิ้ง คือกินหลายแฮะบอกคือว่ากินวังหนึ่งตอนสวย
อ่ะมันแซ่บเนาะ
เสื้อที่อาโร่เลือกให้ เสื้อที่อาโร่เลือกให้สวย สวยไหม
สวย
นี่ดูกันสิ เห็นไหมดูเป็นโตเป็นผู้ใหญ่เลยนะ
โอ้ยเขาเรียกคนแก่เขาไม่ได้เรียกโตเป็นผู้ใหญ่เขาเรียกว่าเป็นคนแก่
แก่ไหน
แก่ไม่สวย
แก่ตรงไหน
เป็นแบบลุคผู้บริหารลุคผู้ด
ใช่อย่างนั้นแหละใช่
ี ทำไมต้องชอบผู้หญิงลุคผู้ดีด้วยอ่ะ
น้องแสงสว่างจะได้รางวัลยังคะ
เราอยากเป็นสกอยไม่ได้หรอ
จะถามว่าวันนั้นใครได้ของขวัญที่อาโร่ให้ไปใครได้ ยังไม่ได้ถามเลยนะวันนั้นนะ
อืม
อ๋อซีเกมพอดีวันนี้
ปักตะกร้าเหอะพี่ขอร้อง ลุคพ่อผู้บริหาร
อยากรู้ว่าใครได้วันนั้นน่ะที่ อันไหน ที่เป็นของ เขานะ
อืม
เป็นลูฟี่เรือซันนี่นะที่เรียกว่าอาชู ใครได้ เพราะนั้นมีแค่10คนนะที่มีสิทธิ์ลุ้นวันนั้น